รับได้ทุกอย่างครับใครจะว่าใครจะด่าหรือใครจะชมไงก็เรารับทุกอย่างครับ
เฮ้ยไม่ได้หยอก
เมื่อกี้น้อง
อันนี้ฟังเองกับปากครับ
ไม่ได้หยอก
เมื่อกี้ชูทำเบียร์หก
พูดจริง
เฮ้ยทำซะอีก
ค่อยปรับ
800
ให้โอนให้ค่อย
สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่เคารพรักครับผม
เอาใบจำนำทองอะแลกกัน
ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เคยบุรีรัมย์ดัมซิ่งครับผม
ไม่ยึดใคร
ให้น้องเอาใบจำนำทอง
โอ้ ดูเซติน
เอา
สั่งด้วย
จันชู
เออ
เมื่อกี้ยังงอนกันอยู่นี่คุยกันดูเรื่อง
เอาพี่
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใบจำนำมาแลกก่อน
นี่นะ
ไปจำนำมาแลกก่อน
ขอบคุณพี่มากเลยครับ
แกะใส่
เดี๋ยวดูนะ
เก็บให้หน่อยเก็บทิ้งให้หน่อยอยู่ใน
โอ้ของขวัญของขวัญ
ขอบคุณพี่ชายมากเลยครับ ที่
เอาบุหรี่ออกก่อนนะ
เอาบุหรี่ออกจากปากก็ดิ
โอ้โห
อันนี้ให้ของขวัญทำงานงานหลวง50,000คิวเสร็จ
ขอบคุณมากนะ
เอาของหนูล่ะ ของหนูล่ะ
ของหนูก็อยู่กับหนูเลย
คนละครึ่งในงานอ่ะ
คนครับ
คนละครึ่งเดี๋ยวผมแกะเสร็จก่อนพี่
ทำไมได้พี่ชูคนเดียวแล้วของหนูล่ะ
แกะยังไง
โอ้แกะยากแท้แล้ว
อันนี้เห็นไหมเกลียดที่รักมักที่ชัง
โน่น
นี่คือเขาเรียกอะไรนะ
โอ้ยเปิดโดนเนาะแกะยาก
อันนี้ผมให้พี่ชนนะ
ใช่ไหม
คนละครึ่งครับคนละครึ่ง
สองสาม
ที่พี่ช่วยงานผมนะ
หนึ่งสองหน้าเนาะ
ของขวัญของขวัญครับ ของขวัญจานชู
ใส่ได้พอดี
ใส่ได้ไหมใส่ดูดิ
ยังไม่ทันได้ลองเลย จื้อ
โอ้ยอย่าสั่นอย่าสั่นนิ้วกลาง
พอดีเลย
พี่เอาออกไม่ได้ได้บัตรนี่อย่ายัดเข้าไปวะ
ผมชอบนะครับนิสัย
น้ำลงเลย
ก็
พอดีเลย
พอดี
ความเป็นตรงไป
พี่ต้องใส่ฝั่งซ้ายเพราะนิ้วฝั่งซ้ายมันน้อย
ขอบ พี่ขอบคุณพี่มากครับ
ขอบพี่
ไปแล้ว
พี่ติ้นกับคุยเอมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่
อันนี้ครูเอซื้อให้เนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ
พี่บอกให้ครูเอซื้อให้
รู้ไหมเขารู้ว่านิ้วใหญ่เท่าไหร่รู้เพราะอะไรรู้ไหมเขาไปวัดอยู่โรงพักไง
เดี๋ยวแรกก็ลงพัก
ได้มาจากนู่นใช่ไหม
แล้วคนแก่ที่นั่งข้างหลังเนี่ยไม่คิดถึงบ้างเลยนะ
ถึงอยู่ก็นี่ไง
นี่
เลี้ยงนี่
อันนี้
แล้วทำไมไม่มีการกลิ้งกลาง
อันนี้ผมต้องให้พี่คืนใช่ไหม
ข้าพเจ
ว่าอันนี้จะเป็นอันนี้ที่ไปซื้อมานี่มา
ใบรับประกัน
อ๋อครับ
ไปพรุ่งนี้เข้าจำเลย
บ่แม่นพรุ่งนี้หมาหายซะเนาะ
ไปพรุ่งนี้จำเลยคนมา
อันนี้พี่ให้แล้วอ่ะแล้วแต่เองเนอะเองจะเอาไปขายไปอะไรก็แล้วแต่เองเลย
ผมไม่ขายผมไม่ ผมซื้อให้เมียเหมือนกัน ผมซื้อให้เมียแล้วก็พี่ซื้อให้ผม
อันนี้ของ
อันนี้
พอดีกันเลย
ไม่ใช่นะไม่ต้องเอานะ
ครับ ซื้อให้เมียเหมือนกัน8,000
อันนี้ของวัน
พอดีเลยว่ะ
ว่าทำไมเขาถึงให้
ครับ
มีเหตุผลว่าทำไมถึงให้
ครับ
นี่ของวันเดี๋ยวพี่
พี่ครับขอบคุณครับครับ
มีความมานะมีความมุ่งมั่น
ขอบคุณครับ
พี่สนน่ะมาทำงานวันแรกพาฝนมาด้วยอ่ะ
วางแผนในการทำงาน
อันนี้เอาไว้บนหัวนอน
เล่นหน่อยไม่ได้ผมนะ ทีมจะกลับมา
โชคใหญ่ลมใส่มือ
ใช่ไหม
ขอบคุณเท่าแก่มากนะครับ ที่ดูแลอย่างดี
อีกเยอะ
ผมครับ
ไปสิ
โอ้โหใครตัว
ผมเรีย
ดูว่าผมไม่รู้เรื่องอะดูโดนผม
เห็นใช่ไหมก็เลยเอามา
แล้ว
ตายเลย
พอแต่เก้า
คุยเอเมื่อกี้คุยเอบอกว่าอะไรอะเมื่อกี้น่ะ บอกว่าจะให้เท่าแก่งอ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
บอกว่าจะให้เท่าแก่ง้อเมื่อกี้น่ะ
บอกว่าจะให้เราแก่ง้อ
แก้วเบียร์
พี่งอนไม่ออกแล้วอ่ะ
มา
พี่ชี้หน้าถามว่าอะไรกินอะไรฮะ
คนจวดมากยังแห้งเดียวหันรอบ
โอ้โหเราเฝ้าแกคักเลย
เนี่ยโค้งแบบจวดมากยังคัก
ก็เลยคลิปดอก
อยากออกจากบ้านมาเวลา5 โมง
ผ่านแล้ว
การสนก็เหมือนกันบอกให้ช่วยงานก็พอดีเลย
ใช่เนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ย
กับช่วย
นี่แหละคือเราทำบุญร่วมกัน
ก็ ผมต้องเป็นโปรแกรมอย่างนี้เหรอครับ
ขอเหนื่อยให้ไอ้เอ้ย
ถ้าเกิดว่า
อันนี้กินแต่มันแหม
มันก็ไม่เป็นงานการไม่จบไม่สิ้น
หมูได้ไหม
มันไม่มีเนื้อเลยหมูอะไรมีแต่มันเนี่ย
โอ้โหเขากินกันหมดแล้ว
พี่ เอาไม้คิด
นี่ดิ
ทำไมต้องเลือกให้มัน
40 กว่าโล
ก็วันนี้เลี้ยงงาน50,000
จะเรียก อย่าบินผมนะโอ้ยหาว่าไม่
พี่ จ้างพี่สนมาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมมาย่างหมูอ่ะโอ้แจ๋ว สุดยอดสุดยอดพี่ คนเมื่อคืนที่ไปเต้นรถแน่หายไปไหน
นอนแล้ว
ตานชาย ตานชาย เมาบอกพี่ตาลตานชายไม่ได้เมาอะไรครับ เมาคารม
แต่ไม่เหมือนเดิม
แต่มันเหมือนเดิม
ตานชายเมาแบบตัวเอง
พี่ เราระวังเกานะ
ซอยซอยซอย
ไปบอกว่าเท่าไหร่
กินของมักของดองเนาะ
เอาเการักตัวเอง
โอ้เล่นมุกนี่ไปไม่เป็นแล้ว ไปไม่เป็นเลย
มีแหวนแต่งงานเลยเนี่ยให้ไปขึ้นผมจะไปสปปลาวตรงนี้ เอพริล พูดเลยไม่เหลือแล้วเอ้านี่รางวัลหลัก หลักๆเลยเอาเรียบร้อย
ท่านจอมยุทธ
ตาลตึง
ถอดไม่ได้แล้วตอนนี้น่ะ
กี่ขวดผมก็อาการปกติครับ อะไร รั่ว
ทันจอมยุทธ
จะโทรบอก
ลูกพี่ ลูกพี่พูดครับลูกพี่พูดแบบนี้
วันนี้ก็เลี้ยง
กินแม่งหมดตั้งแต่แรกแล้วเรียกตัวไม่ต้องเร่งมาหรอกผมกินก่อน
กำลังจะไปดีทาง TikTok อ่ะ ก็ไม่ลง
ไหน
ไม่ต้องถามว่าสุกยังหรอกเขายังไม่กินกันทุกคนหรอกเขากิน ดูดิดูดิ ตกใจหมด
ตายแล้ว ตก
พี่เอาออกเลยเนี่ยนะเอาให้มันถูกกับไอ้เหล็กยางเลยไฟมันอ่อนแล้วพี่สน เอาลงใส่ตะแกรง
นี่ครับสุกแล้วครับตะแกรงมาสุกเลยครับ
อย่าเล็งอย่าเล็งอย่าเล็ง
หรือไป
ฉลองงานฉลองรายการ
ปีทอง
ไม่ได้ทำคลิป
ฉลอง
ปีทองเลยเอา
งานอะไรครับงานที่ว่าอดทนสู้กัน
ไป ราคานี้แต่ นี่มัน
ว่าจะกินหมูว่า
กระดูก
กว่าผมอุตส่าห์เล็งไว้เนาะคุณนักเกียรติ
ก็เลยแบบว่า
ไม่มีใครบอก
ที่น้องๆช่วยกัน
เพราะผมเคยไปแล้ว แล้วใครก็บอกอยู่
ตาเลย
ถ้ามี
จานชูมีแฟนส่งมาลาวบอก ไม่รู้เหมือนกันครับต้องถามจานชูเองครับผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็
ลงเลยไฟมันอ่อนแล้ว
โกหกผมไม่ได้หรอก
เอ๊ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อไหม
เซฟสนพาชิมสนไม่ต้องพาชิมครับสนไปพาย่างอย่างเดียวต้องชิม
ได้ล่ะเดี๋ยว
งานหลวงกำไรดีไม่เท่าไหร่ครับ แต่หน้าฝนนะรับประกันได้ไม่มีใครทำงานได้กำไรเท่าไหร่ทีมงานตัวหนึ่ง
ผมไม่มีกำไรหรอก
ไม่มีกำไรหรอกแต่ว่า
ไม่มีกำไร
ใช่
ก็
ก็อย่างน้อยก็ทีมงานร่วมด้วยช่วยกัน
อันนี้เลี้ยงงาน50,000คิวนะ
สมัยไอ้ที่มันเปิดเปิดไอ้
งานวันนี้
เพราะว่างานนั้นถ้าไม่ตักสุดๆจริงก็
คิดถึงคิดถึง
อาจจะแย่อาจจะแย่แต่ว่า อย่างน้อยก็
น้ำโซ่น้ำแดง
จบงานด้วยดีครับแต่ว่าไม่มีกำไรก็ไม่เหลือครับ อย่างหนักเลย ค่าน้ำมันก็หมดเกินครึ่งอะค่าน้ำมันหนักมาก อาจจะนั่นนี่นะจะลดแต่ละเปอร์เซ็นต์ก็มีปัญหาเยอะ
รุ่นนี้ไม่ต้องกลัว
ที่อยู่ไหนวะ
อยู่เซเว่นเด็
ผมจับคิวถูกแล้วได้มาอยู่
ผิดอะไรพี่ ผมพูดผิดตรงไหนเอา
เองได้ช่วยกันได้
โอ้ยข้าบอกว่า
พี่
ดีกว่าเราไปเขาที่อื่น
โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับบอกอ้วน100 โล
เราไม่กล้าตัดสิน